สวัสดีครับผมกร ศิรังกูลนะครับเป็นพ่อค้าขายผักหัวไชเท้าอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองครับ และเป็น เจ้าของโครงการหนึ่งอิ่มยิ้มได้โดยพ่อค้าแม่ขายตลาดสี่มุมเมืองนะครับ โครงการหนึ่งอิ่มยิ้มได้เนี่ยเกิดขึ้นได้ก็ สืบเนื่องมาจาก เราเห็นความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องร่วมชาติร่วมแผ่นดินของเราที่ได้รับความเดือดร้อน เริ่มมาจากที่ เชียงรายนะครับเชียงรายเป็นครั้งแรกของเราที่เราได้ไป เปิดตัวที่นู่นนะครับไปช่วยเหลือ พี่น้องภาคเหนือนะครับแล้วก็หลังจากเชียงรายกลับมาก็ได้มาช่วยที่หนองคายนะครับน้ำท่วมเหมือนกัน เสร็จจากหนองคายเสร็จเราก็ได้ไป เข้าช่วยสนับสนุนกองทัพภาคที่2กับภารกิจยุทธบดินทร์ครับยึดคืนแผ่นดินเกิดนะครับที่โคราชนะครับแล้วก็ ครั้งล่าสุด ก็คือครั้งนี้ที่ น้ำท่วมภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา นะครับ ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ครับที่เราจะลงไปช่วยพี่น้องผู้ที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัด สงขลาภาคใต้นะครับ ก็คือสรุปทั้งเหนืออีสานและครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ที่ภาคใต้นะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ จะสำเร็จไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้รับการ ร่วมไม้ร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้า ตลาดสี่มุมเมืองที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งห้างร้านนะครับ หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเอง หรือว่าบุคลากรของตลาดเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆการสนับสนุนทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะครับ แล้วผมก็จะเป็นตัวแทน นำความปรารถนาดีนี้และความห่วงใยนี้ส่งต่อให้กับพี่น้องที่ ภาคใต้จังหวัดสงขลานะครับ กับโครงการหนึ่งยิ้มได้โดยพ่อค้าแม่ขายตลาดสี่มุมเมืองเพื่อผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสงขลาครับขอบคุณมากๆครับ